ต้องปลื้มให้ได้นะปลื้มให้ได้ปลื้มให้ได้ทุกวันเลยเนาะอืมบุญตรงนี้เป็นบุญที่พิเศษมากๆเลยเอาละในช่วงหัวค่ำนี้เนาะหลวงพี่ก็จะเริ่มต้นด้วยนิทานส่งเด็กๆก่อนแล้วกันเนาะเผื่อบางทีอาจจะมีเด็กๆเล็กๆเนี่ยฟังหลวงพี่เทศอยู่เนาะนิทานเรื่องนี้จะเล่าสู่กันฟังเนาะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเอ่ยลองฟังบางทีก็จะเป็นข้อคิดเกี่ยวกับผู้ใหญ่ด้วยก็ได้เนาะเรื่องนี้ก็มีอยู่ว่ามีพ่อลูกอยู่คู่หนึ่งเนี่ยพ่อก็มีลูกชายเนาะและลูกชายก็เล็กๆอยู่นะยังไม่โตมากอยู่ชั้นประถมนี่แหละทุกๆทีเนี่ยทั้งพ่อลูกคู่นี้จะเล่นด้วยกันบ่อยมากเลยแต่ถ้าว่าโอ้ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยพ่อเนี่ยงานยุ่งมากเลยไม่มีเวลาเล่นกับลูกชายเลยลูกชายก็อยากเล่นกับพ่อคือวันศุกร์วันหนึ่งเนี่ยลูกชายก็เดินมาหาคุณพ่อของตัวเองเนาะก็บอกกับคุณพ่อว่าคุณพ่อครับคุณพ่อครับพ่อไม่ได้เล่นกับผมมานานแล้วครับพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์พ่อไม่ได้ไปทำงานพ่อเล่นกับผมนะครับพ่อด้วยความเอ็นดูลูกก็บอกกับลูกกลับไปว่าอ๋อได้เลยลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้นี่นะพ่อจะเล่นกับลูกทั้งวันเลยไม่ต้องห่วงเลยพ่อไม่ได้ไปทำงานที่ไหนหรอกลูกชายก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะแล้วก็เดินกลับเข้าห้องนอนไปเช้าวันเสาร์ก็มาถึงวันนี้เนี่ยคุณพ่อเขารู้แล้วว่าจะต้องเล่นกับลูกชายทั้งวันฉะนั้นจึงตื่นเช้าเป็นพิเศษเพื่อที่จะมากินกาแฟแล้วก็อ่านหนังสือพิมพ์ให้สบายใจก่อนแต่ถ้าว่าไม่ใช่เพียงเฉพาะคุณพ่อเท่านั้นที่ตื่นแต่เช้านะลูกชายตัวน้อยก็ตื่นเช้าเช่นกันลูกชายตัวน้อยก็เดินมาหาคุณพ่อเลยพ่อครับพ่อครับวันนี้วันเสาร์เรามาเล่นกันเถอะโอ้พ่อบอกว่ายังกินกาแฟไม่หมดแก้วเลยเนาะหนังสือพิมพ์ก็ยังไม่ได้อ่านทำยังไงดีล่ะอยากจะได้เวลาสักนิดหนึ่งก็ปิ๊งไอเดียนะยังไงเอ่ยมองไปเห็นภาพแผนที่โลกนะแผ่นหนึ่งวางไว้อยู่ก็เลยบอกกับลูกชายตัวน้อยว่าเอาอย่างนี้นะลูกเดี๋ยวเกมแรกที่เราจะมาเล่นเนี่ยเราจะมาเล่นเกมต่อจิ๊กซอว์กันนะเดี๋ยวพ่อจะทำจิ๊กซอว์เนี่ยแผนที่โลกอันนี้ให้แล้วลูกก็เอาไปต่อเป็นรูปแผนที่โลกนะอ่าให้ข้อมูลไปนะลูกชายก็ดีใจใหญ่เลยนะได้เล่นเกมแรกก็ส่งจิ๊กซอว์ไปให้ลูกชายฝ่ายคุณพ่อเมื่อส่งเกมให้ลูกชายเล่นแล้วเนี่ยก็กลับไปนั่งกินกาแฟอ่านหนังสือพิมพ์ด้วยความสบายใจเหมือนเดิมแต่ทว่านั่งกินกาแฟได้สักครู่เดียวเท่านั้นเองลูกชายก็เดินมาบอกคุณพ่อว่าพ่อครับพ่อครับผมต่อจิ๊กซอว์รูปโลกเสร็จแล้วครับโอ้พ่อก็ตกใจนะว่าเอ๊ะทำไมลูกต่อเสร็จเร็วจังเลยอ่ะมันน่าจะยากนะเนี่ยมันมีชื่อประเทศตั้งหลายประเทศเนี่ยทำไมลูกถึงต่อเสร็จเร็วลูกชายก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยผมก็ต่อไม่ได้หรอกครับต่อไปต่อมาไม่ได้สักทีเนี่ยจะเลิกต่อแล้วแต่เผอิญเนี่ยผมทำจิ๊กซอว์ชิ้นนึงเนี่ยหล่นที่พื้นและผมก้มลงไปเก็บแล้วยกขึ้นมาแล้วบังเอิญเนี่ยผมไปเห็นกระจกข้างหน้าเนี่ยมันสะท้อนภาพมาว่ารางแผนที่โลกเนี่ยมันมีรูปจมูกคนอยู่ครับผมก็เลยคิดว่าผมต่อแผนที่โลกไม่เป็นหรอกครับแต่ผมสามารถต่อใบหน้าคนได้ผมก็เลยกลับจิ๊กซอว์ทุกแผ่นเนี่ยให้เป็นด้านหน้าคนหมดเลยแล้วก็ต่อหน้าคนให้เสร็จก่อนพอต่อหน้าคนเสร็จแล้วผมก็พลิกกลับอีกด้านหนึ่งก็กลายเป็นแผนที่โลกพอดีโอ้โห เป็นไงเอ่ยเราได้ข้อคิดอะไรกันจากนิทานเรื่องนี้เนี่ยแน่นอนคงเป็นข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาอย่างแน่นอนยังไงครับปัญหาที่มีเกิดขึ้นมาเนี่ยในทางโลกทั่วไปเนี่ยเขาอาจจะต้องโอ้มีความเคร่งเครียดมีความกังวลมีความเร่งรีบมีการประชุมอะไรต่างๆเพื่อแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะปัญหาไหนที่มันมีความซับซ้อนแล้วก็มีผลกระทบต่อองค์กรผลกระทบต่อบริษัทมาเนี่ยเขาก็จะมีความเครียดเนี่ยทับทวีคูณขึ้นมาเลยนี่คือการแก้ปัญหาโดยทั่วไปแต่ถ้าเกิดเราเริ่มต้นการแก้ปัญหาด้วยแนวทางใหม่ๆล่ะเริ่มต้นยังไงเอ่ยเราเริ่มต้นด้วยการมาพักใจก่อนนะนำใจของเราเนี่ยกลับมาอยู่ที่ศูนย์กลางกายก่อนนั่นคือเรามาทำสมาธิก่อนเราอาจจะพบวิธีการแก้ปัญหาที่มันง่ายๆก็ได้ขอเพียงให้ใจของเราเนี่ยได้มีเวลาพักได้มีเวลาหยุดนิ่งใจใสๆเนี่ยทำอะไรก็จะสำเร็จนั่นเองเนาะฉะนั้นถ้าเกิดเออในปีเนี้ยปีหกสี่ที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตของเราแต่ละท่านเนี่ยอาจจะเจอปัญหาเยอะแยะมากมายแล้วเราก็พยายามจะแก้ไขให้ได้ทุกปัญหาบางปัญหามันก็ยังแก้ไม่ได้บางปัญหาก็แก้ได้เออไม่เป็นไรปีหน้าเราลองเริ่มต้นวิธีการแก้ปัญหาใหม่ๆนะด้วยการเริ่มต้นที่ใจของเราก่อนทำใจของเราให้มีกำลังก่อนแล้วก็นำใจที่มีกำลังเนี่ยไปใช้ในการแก้ไขปัญหาไม่แน่ว่าปัญหาที่เราเจออยู่เนี่ยอาจจะแก้ไขง่ายๆก็ได้และด้วยจริงแล้วนะไม่มีปัญหาไหนเลยที่แก้ไม่ได้มันมีแต่ปัญหาที่ต้องใช้เวลาแก้นานกับปัญหาที่ใช้เวลาแก้ไม่นานเท่านั้นแหละเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่าปัญหาที่ยากที่สุดเนี่ยก็ถูกแก้ไขมาแล้วปัญหาที่ว่านั้นก็คือว่าปัญหาเรื่องของการกำจัดความทุกข์ออกจากมนุษย์นี่แหละถูกแก้ไขโดยพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาแล้วฉะนั้นทุกปัญหาเนี่ยมีทางออกขึ้นอยู่กับว่าเราได้ลองวิธีการที่เริ่มต้นที่ใจของเราแล้วหรือยังเนาะอันนี้ก็เป็นข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้เนาะ